เตือนนะครับพี่น้อง อย่าเห็นแต่รูปแล้วก็ซื้อนะครับ เห็นแก่รูปแล้วเราก็จะซื้อมานะครับ สั่งซื้อทาง Lazada ท่านก็จะได้รูปเป็นป้ายโลหะแบบนี้ครับร้อยกว่าบาทนะครับ เอามาทำอะไร เพราะฉะนั้นก็เตือนเตือนกันไว้นะครับ อ่านี่คือเด็กๆเขาพากันสั่งซื้อมา ผมก็เคยเตือนเขาแล้วว่า ไม่มีหรอกปืนอัดลมกระบอกละสองอ่าไม่ถึงสองร้อยบาท เด็กๆเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรซื้อความรู้เผื่อมันมีจริงก็ซื้อมา สั่งซื้อมานะครับ ก็จะได้รูปมาแบบนี้นะครับ ไม่มีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปซื้อ อย่าไปสั่งซื้อเด็ดขาดนะครับ ปืนอัดลมกระบอกละสองร้อยไม่มีครับในโลกนี้ โอเคนะครับ